อุ้ยพี่น้องว่า
แม่กิ๊กมาบอกก่อนนะจ๊ะเลยเคลียร์ไว้ถามพ่อกิ๊กเอ้า
เป็นไงครับผม โอ้ยเป็นไงครับผมโอ้ยโอ้ย
เอ้ยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเงา นี่เอ้ย
งามไหมเนาะ
งามจ้ะ
สองดอกงามครับ
นี่จะแนวยาก อีกจ้ะ
แพ็คคู่ครับผมนี่สามด้วยครับ
พ่อก็ได้เก็บนี่แล้วเนาะเฮ็ดรังแดดอกใหญ่ไปเนาะ
โอ
ปาด
้
มาเหงานี่
นี่ครับผม อ้าวมันจะดอกเดียว สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมสมาชิกพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พบกันวันที่สี่แล้วเนาะจ้าสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาปาหาเห็ดคือเก่าเนาะ เมื่อวานนี้เข้ามาช่วงบ่ายๆเนาะ
นี่ครับผม
ประมาณอยู่จ้าได้ตาหนึ่งอยู่จ้ามื้อนี้มาตอนเช้าจ้า พี่กัดมื้อนี้เข้ามาใส่
มาผู้จองครับผมมื้อนี้กินหอดผู้หอดเขาครับผม
กินหอเฮ็ดเนาะ
นี่ครับ
กะไปตามรุ่นตามส้มก็ไม่กิ๊กพวกกิ๊กจ้ะว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะก็เห็นห้อยรถเพิ่นขึ้นมาก่อนแล้วเนาะคันนึงเนาะ
นี่ครับ
ไปลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังแน่จ้ะสิมีเฮ็ดหยังให้เฮาเก็บแน่เทิงผู้จองนี่จ้ะไปเลยจ้า
ไปครับผม เอาครับผมมื้อนี้พาปีนเขาครับผม ขึ้นมาหอดหลังเขาแล้วครับผม เฮ็ดหยังไม่คิด
หกบาน
โอ้เฮ็ดละโงกบานพี่น้องมัน เปิดงานคือบานเนาะบาน
บานก็เอาตัว เอาไว้ก่อน
อ่า นี่ครับผม
ละโงกแดงอย่างดี
โอ้ยละโงกแดงอย่างดีครับผม
เอาส่วนแหลกแหกมาเนาะเป็นละโงกบานเนาะ
แม่น
บานก็เอาจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเอาไว้ก่อนจ้ะ
อืม
สิพอตูมมาเนาะผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นบ่เอาบ่หวาน <laughs> ชมพูจ้าบอกกันละจ้ะพี่น้อง เอาเฮาเอาดอกเหลือเพิ่นเนาะมันน้ำกลนเพิ่นเนาะ <laughs> สองดอกจ้ะ ชมพู่จ้า ดอกนี้ฟอละ อีกจ้ะ
อุ้ยพี่น้องบ้าน
ไปคิกมาบอกก่อนนะจ๊ะเลยเคลียร์ไว้ถามพ่อกิ๊กเอ้า
เป็นไงครับผม โอ้ยเป็นไงครับผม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 เอ้ย เอ้
สตาร์ทสตาร์ทอันพอเป็นจุ่ม
ย
ก้อนหมูก็สิประมาณนี้เนาะ
นี่ครับโอ้ยเป็นไงครับผม
เอ้ย งามแฮงจ้ะ
งามแม่อีหลีครับ
หอนแต่เสาเด้อจ้ะไม่กิ๊กถอดจะขยาผูกเอวไปเลย อันยุงบ่ไล่ก็พอได้หน่อย
แม่
<laughs> บริจาคเลือดให้ยุงนำจ้ะ
<laughs>
นี่พี่ งามจ้ะ เอ้
เฮ้ย
ยเป็นโกเลยเนาะไอ้เนาะ
เป็นโกเลยครับผมบัด สีเป็นจืดแน่เนาะ
ฝนตก
บอกชมพู่แห้งหลายไปเลยครับผม
ฝนตกคักหลาย ฝนตกเปียกแห้งมาเนี่ยเฮ็ดกันนะเสียเงาเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย มาใหม่ฮักใส่เพิ่น ไม่ใช่หูดอกใหญ่
โอ้ยดอกใหญ่ดอกน้อยเพิ่นเนาะ
ดอกใหญ่ก็มี นี่เอาดอกไป โอ้เพิ่นฟอไปแล้วเงาไปเอาดอกสิ
อืม
นี่ก็ได้อยู่จ้า
ผมครับผม
เมื่อกี้ก็ใส่กระตาหน่อยด้วยจ้ะ แยกตาเนาะ นี่จ้ะ อีกจ้ะ นี่เราก็ค่อยปันไหนเนาะ จ้ะ ดอกจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ
อืมเพิ่งเรียนขาได้ครับผม
อืมแดงแดงขาลายบ่
แม่น
แดงขาลายหรือแดงน้อย ขาลายอยู่เนาะหันดอกหน่อยเนาะ เฮ้ย
งามแฮงเนาะ
งามๆจ้ะ
โอ้ย เห็ดชมพู่ปีนี้ออกดีแน่อยู่ครับผม
งามคู จ้ะ โอ้ย พอดีเลยจ้ะรุ่นนี้
กำลังพอดีคำ
พอดีคำ นี่ได้สองคำ
สีคือผมงามแต่ดอก ดอกหน่อยเนาะ
ก็ได้เปิดไฟใส่ไปจ้ะ เอ้ย สองดอกงามๆจ้ะ
ตัวนี้ขึ้นสีชมพูอยู่เนาะ
จ้ะ
ไปตองนี่สิ
จ้ะ
อู้อู้
เอ้ย
งามเนาะ
งามงามงาม
โอ้ย สามดอกปกติ
สามจ้ะละ
โอ้ย
มันมีอันนี้เนาะ ขี้เหนียวมันเลยบ่ชัด มีแนวว่ารัดกล่องกับเบอร์ไว้แล้วเด้อพี่น้องว่าดอกไม่ฟอ
สีชมพูเฮ็ดอื่นไม่ต้องเคยเห็นนะครับผม
บ่บ่บ่ ฝนกำลังมาไอ้ อีกดอกจ้ะ
เพิ่นออกสีเหลืองวะ
แม่นชมพูคือกันนะจ้ะ ดอกนี้จ้ะ
โอ้งามครับผม
อุ้ยไอ้
พี่มิกิ๊กอุ้ยบอกผมกันเลยครับ
อุ้ย
พี่ทั้งในพี่ครับผม
เห็นพร้อมกันเลย
นู่นครับเปิดเปิดไม่กิ๊ก
อุ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียว นี่ก็มีเทิงผลก็มี
นู่นครับผม คนอีกสาม
อ่ะอันนี้ก่อน
อู้ งามงามเอากิ๊ก
เห็ดสวยและแซ่บเด้อจ้ะผึ้งหวานชมพูนี่จ้ะ อุ้ยอยู่ในศอกใหม่เนาะ
สุดยอดครับรสชาติ
เอาปากตาก่อน นี่ก็มีตัวนี้อ่ะ
อืม
บังเนาะ
บาง อืม ตัวนี้เอางาใหม่เอาเพิ่นเกิดอยู่ไต่ขอนใหม่ครับเอาหยากแน่เด้อครับ
อึ๊บ แพ็คคู่ นี่ ทองสวยๆนี่อีกดอก
ดอกน้อยๆเพิ่นนี่คือ
ก็เอา เอาได้อยู่จ้ะ โอ้ย คอนทับเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ โอ้ยใบตองมันหนาอาย
ใบตองหลาย
มาเบิ่งดีๆบ่เห็นเลยนี่ มันก็บ่สูงปานใด พี่ นั่นอุ้ย
ไม่ครับ
เปิดออกเป็นสองจ้ะ อึ๊บ จ้ะ
คู่แฝดเลย
เห็นจ้ะ
โอ้
ผู้ชมพู จ้ะ
นี่พี่น้องคุณ
อุ้ยพี่น้อง
คุณครับผม
น้อง
โอ้
ชมพูแข็งอยู่จ้ะ
ย
แข็งอยู่แข็งอยู่
แกงไก่เนาะ
ได้ได้ได้
โอ้ตัวนั้นงาม เอาเอานี่ก็ไม่กิ๊กสิ
เอาไหนก่อน
นี่ก่อนก็ได้ <laughs> โอ้
แกงแขนอันตันคือเก่าด้วยจ้ะ
รสชาติดีครับผม
รสชาติดีค่ะเพื่อนนี่ ตากแดดเนาะ
อืมจังสิออกแต่ช่วงฝนมันทันตกคนจริง
เฮาบ่ได้ขึ้นมา เห็นเฮาบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อเติบสองมื้อสองมื้อมื้อนี้มื้อที่สามจ้ะ แพ็คคู่อันนี้สวยๆจ้ะ อืม พอ นี่จ้ะ
อืมใบตองหนาขาเพิ่นตำเบิ่งยากเด้อครับ
ติงๆนิ่งๆเลยจ้ะสวยๆเลยจ้ะเต็มกระตาแล้ว
นี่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 
นี่บ่ อุ้ย เนียมๆๆๆเขาจิกไว้เนาะ จ้ะ เต็มแล้วจ้า ชมพูล้วนๆ อุ้ยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเงาเป็นกอจ้ะมังนี้ พืด อุ้ย ตาสะอ่อนแฮง
สุดยอดอีหลีครับ
ตาสะอ่อนตาสะอ่อน จ้ะเต็มกำเลยจ้ะ เอ้ยพี่น้องตัวนี้มันขี้เกียจลม เคลียร์รุดออกจากหมองเก่าเพิ่น
นี่
ไปตองหนาแฮง
ลมนี่
จ้ะ พวกไข่ดอกหอม เอ้ย
โอ้ ยอีกแล้วครับ
โหดเนาะเฮ็ดซิมพูปีนี้เนาะ
นี่ครับถือว่าออกหลาย กว่าปกติอยู่ครับผม
ออกหลายกว่าปีกาย จ้ะ
พุ่นทั้งหลังเมื่อกี้คุณ
เห็นบานแล้ว เราจะได้ใส่อีกกระตาหนึ่ง
บานเลยเนาะเนาะ
จ้ะ
แต่กบานยังแกงได้ครับผม
แล้วจ้ะ แข็งดีจ้ะ อีกดอกจ้ะ อีกจ้ะ โอ้ขาจ้อยเถอะเพิ่น อีกจ้า ชมพูอีกจ้า อีกอีก จ้ะ
มาไม่เก็บผีมาพี่ก่อน
โอ้พี่ไอ้
เออเอาไปหันก่อน
พี่
เอ้ย เฮ็ดบดินยังจะงามแต่พี่น้องเนี่ยครับผม
ทำไอ้ก่อนบ่ เอ้ย ปาดโทเป็นกอเลย
อื
เอาปาดมาเหงาไง
ม นี่ครับผมป๊าดกระดอกกระเดือเด้มาเก็บเลยไม่เก็บไป เก็บเก็บ
เหงาใหญ่แห้งเนาะ
แม่ โอ
อุ้ย
้ย
โจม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  งามนี่นี่ไอ้
แม่นคักคัก โอ้ยดอกยังงามอยู่ครับผม
สวยๆเนาะนิ่งๆเลย
ใส่ตาสองเลยเด้อครับพี่น้อง
อีกเงาเนาะ โอ้ออกเป็นเงาเมื่อกี้ก็ดีแล้วได้หลายเหลว
แม่
เงาดอกใหญ่พอ
โอ้ย
จ้ะ
ไปเจ้าเลย
โอ้สีงามแฮะ เอามาที่นี้ เห็ด
นี่ไงครับผมเป็นเหงาเลยครับผม
งามจ้ะ
พุ่นพุ่น
อืม
เปิดไปพุ่นเห็นไปพุ่น
เออเออเออน้ำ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 
ไปพุ่นอีกครับผมพุ่น
น้ำเคียงน้ำเคียง
เอ้าหลายเหงาหลายกอ
อันนี้ก็
คักคักคัก
ค่ะความงามเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเห็ดละโงกเห็ดอันนี้บ่ค่อยเห็นเนาะ
บ่มีครับ
เห็นแต่บานที่แหลกแล้วก็แล้วเลย
บานเก็บเอากับบริไทยให้เบิ่งดอกครับผม
ไทยได้ละโงกแดงนะเด็ก
บ่โอ้ละโงกแดงเนาะดอกแดงแห่งมัน
เด็กแหกหมาน สามดอกแรกแหกหมาน
โอ้ย
อันสอนเพิ่นเนาะ มีทองขาวจุนพูนพี่น้อง
นี่
ถ้าฝนบ่ห้ามบ่ว่าจังสิงามแฮะ น้ำ มีกี่ค่าน้ำ
เขาเอิ้นน้ำหยัง
น้ำเขียง
มีเขียงบ่
เพื่อเครื่องกินแกงได้อยู่เด้อจะหยอดเพิ่น มีบ่ได้เนาะ
เขียงขึ้นมาใหม่เนาะ
ดอกนี้บ่ได้เอาไว้เป็นเชื้อเนาะ
แม่น
เอาเอา พาด มองเขาเก็บมันนั้นคือบ่ได้เบิ่งว่ามันเพิ่นเบิดหรือจะขึ้นใหม่อยู่บ่
สีเดียวสีแบบเดียวก็ใบตองเลยเด้อครับ ใบตองแห้งอันเดียวกัน
สีใบตองแห้ง เป็นโกเป็นเหงาเนาะ
เฮ้ย เฮ็ดปีนี้อยากออกเป็นกอเป็นเหงาแน่อยู่ครับ
เนาะ รอแต่ละโงกเนาะเป็นตัวเป็นเหงาเนาะ
แม่
ว่าท่านพอปันไดเมื่อวานพอ จุ่มเดียวหาดอกก็ถือว่า กำลังเหลือม
แม่น
กำลังเยือนกำลัง
นี่แหละครับงวดที่มานี่แหละครับฝนตกงวดที่มานี่ฝนตกแห้งครับผมน้ำเต็มหนอง
งวดนี้เลย งวดนี้เลยจ้างวดนี้เลย ฝนรอบนี้วันซะเนาะไอ้เนาะ
แม่นฝนรอบนี้ ฝนมันก็ตกเหลืออยู่ครับแต่ตกบ่หอดผู้หอดก็หอดค่อยๆบ่ตกแห้ง
เออเออเออ
ปื๊ด
อะไรเป็นเสือเพิ่นค่ะ เต็มเรียบร้อยกระตาที่สอง
ตาสองเต็มอีกครับผม
นี่เด้ พวกกันดิ กระตาสีตั้งไอ้นี่นี่ไอ้
ไปเลย
นี่เขาอยู่ขวมไปหาน้ำอายเลยมัน
โอ้ย
เห็นหมูใหญ่นะเพื่อนพี่น้องกลัวหมูน้อยๆไปเลย
เต็มผู้รู้พี่น้องครับ อ่าลงมาจากหลังภูแล้วครับผม เปลี่ยนหมายครับมาหาปลาลางน้ำครับผม อยู่หลังภูกับมีเห็ด ผงสีชมพูครับผมกับเห็ดบดดิน
มีคำออก
แต่เห็ดระโงกบานครับผมลงมารอปลาลางน้ำครับผม
เป็นสองตาละ ตาสามสิออกงานในตาบักใหญ่สิได้ใส่จักดอก
เห็ดอะไรเห็ด
นี่
เห็ดหยัง โอ้ข้าวดิน
เราจะไปให้ข้าวเดียวหาดอกอยู่น้ำกัน ดอกงามแฮะ
อืม
นี่เห็ดของเขา
เพิ่งเขา
จ้ะ
ขาวครับผม
ดอกน้อยๆนี่อยู่นี่ปลูกไว้ นี่
ปูครับ
นี่จ้ะ มันขาวๆจ้ะ
วาดกระเมาอยู่นี่นะครับวาด
นี่เอาบริเปิดบริเคียนก็เหลือแต่ละ เอาเห็ดสงสารดอกคือสวยจ้ะ
เริ่มออกแล้วเนาะเห็ดผลศาสตร์บาน เห็นหนึ่งดอกแล้วครับผม
จ้ะ
ใส่เห็ดแดง
เดินดิ นี่จ้ะ
เห็ดแดงตาย่างครับผม
สงสารปกติเป็นโมไงอันเห็นดอกเดียว
เพิ่งกำลังเริ่ม เริ่มจะออกพอฝนหวานนี่กำลังแห้ง
อืม
เห็ดแห้งทิ้ง
ขาคน
โอ้เพิ่งเขาฆ่าคนครับ
จ้ะ เห็ดแดงจ้า
มันคือคนบ่
แม่งกิน ดอกไปน้อยนึงพี่เด้
เออเริ่มเลยเด้อครับผม สิเป็นปลาย่างเนาะ
จ้ะ
เริ่มสิมีขึ้นมาแน่แล้วครับผม เปิดไปตองหล่มบงเลยพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ดอกงามให้ด้วยครับผม
หนาดีเนาะ
หาดีครับผม
นี่เออนี่แม่นจ้ะ
แม่นเลย
อืมจ้ะ พี่เด้พี่โคนพี่ พี่ฟังพี่ มีเงียงหนึ่ง
โอ้เพิ่นขึ้น ลงลงลง
เออพี่เด็ก
ว่าแต่ดินซุ่มเนี่ยก็เริ่มมีเห็ดใหม่ๆเกิดขึ้นมาอยู่ครับผม
โอ้เป็นหมู
โอ้เอาบ่ได้ดอกเอาบ่ได้พี่
อ่ะ
โม่เลย
หมูกันเนาะ นี่จ้ะ
ขอว่าแต่ให้ดินซุ่มนะครับ
เนาะ
มีโอกาส เห็ดใหม่ๆจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
โอ้มองงามอ่ะ
เอาบ่ได้เนาะ
มองงามมาก อ๋อแบบนี้
นั่นจะดินซุ่ม
เป็นเขาใหญ่เนาะไอ้เนาะ
แม่น
อีกจ้ะ อืม
ดอกพอดีเลยครับ
สองพี่อีกแล้วเนาะ สามเฮ็ดผึ่งเขาใหญ่เด้อจ้ะนี่
เห็ดผมย่างเกิดอีกแล้วด้วยครับผม
อือ เกิดแล้วจ้ะเกิดแล้ว
ดอกงามครับ
อืม อืม อีกอ่ะ อืม
ดอกงามดอกแข็งดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแง่แง่ แง่จะสนสนกัน
ขายาวยัง เพิ่งเขาจ้ะปะนี่
อืม เพิ่งเขาไม่แมงกัดปุ้ยขาเพิ่น
ปาด ขาอ้วนๆ โอ้นี่ขาหนึ่งแต่ว่าแม่ง กัดหลุดไว้ พี่อีกเด้อไอ้พี่พี่ รู้สึกว่ามันเสียแม่นี่
เดี๋ยวนะ
ข้างหลังเมื่อกี้อีกอันนี้ก่อน
อืม
อืมแม่งกินแสบหลายหวานจุดด้วยพี่น้อง
ขนาดแม่กินยังแสบเนาะ
พี่พี่พี่ไอ้พี่ดอกนึง วัด
ใช่ละอุ้ย
นี่กระแมน นี่กระแมนนี่กระแมน
โอ้สองดอกเคียง่กัน
นี
นี่ครับผม อ่าทำไมไม่นี่เอานี่ เออถูก
อืม
นี่ครับผม
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เอาให้เก็บดอกนี้ก่อน
จะแมนได้นี่
แม่นบ่
แต่ว่าก็ละ
พี่ โอ้แม่กัดขาเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ รสชาติดีก็จังสิล่ะมีแต่แนวอยาก
รสชาติแซ่บ
แซ่บหวาน แซ่บหวานแซ่บเวอร์
อืมโครงการอะไรเนาะ
อืมจ้ะ โครงการคนละครึ่ง
เออ
เอ้ย
สองดอกอีกครับผมนี่
เอ้ย หมานมาเด้อเฮาบัดพี่อีกไอ้พี่พี่ข้างกัน
มามานหลอบ ลงมา จากหลังภูด้วยครับมาหาป่าลางนำ
นี่โครงการคนละครึ่ง จ้า
โครงการอีกแล้วครับ โอ้แต่ว่าขาเนาะ
ขายังมาทานเนี่ย อีกจ้ะ
แพ็คคู่ครับผมนี่สามด้วยครับ
เอ้ย
สี่เนาะเข็มเนาะ
แม่นไอ้ นี่
โอ้งามงาม
จ้ะ โอ้สาแหลกก็ออกจ้ะพี่น้อง อืม
ดอกงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม
นี่
เสียงฝ่าห้องอีกแล้ว
อีกอีกอีก
อู้คือดอกงามจัง
งาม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 สี
เอ้ยสีสัน
สาวแหล่แบบแหล่ชมพูเนาะ
นี่ครับผมงามแฮะ
อืม อืม พี่อีกไอ้พี่ เทินเทินดูเดียวเพิ่นนี่ เอ้ยนี่ก็แม่นบ่นี่เปิดกันอุ้ยแม่นอี
เป็นแม่นอีหลีมันคือ
งามพอ
อู้ยเนาะ
สวยมากเลยค่ะแหล่ชมพู นี่แหล่ ม่วง
แดงอิ่ม
แหล่อิ่มอิ่มอ่ะนะ แต่ว่างามเนาะไอ้เนาะ
อืม เพิ่นนี่จะ
แม่งกิน
แม่งกินแน่
จ้ะ โอ้ยแหล่คักแหล่แน่เท่านี้
มีดอกนึงเนาะ
แหล่ แหล่วะ
อ่า
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีเนาะ จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ กำลังปลูกขี้ดิน อีกอีกอ่ะ
แดงก็หลายตัว
หมดแดง
อืม
เอาพอไหนแง่เพิ่นดิ ลงมาอยู่เถิดเนาะ
ได้ครับโอ้ย
นี่
นี่นี่นี่พี่นี่
อุ้ยงาม
โอ้ยสอนกันเป็นตาหักให้
ไม่อยากได้ภาพเด้คือเก็บไปละดอกหนึ่ง
งามนะเมื่อกี้
อืม แพ็คคู่สวยๆจ้ะ
สีงามเนาะคนนี้นะ
สวยมากเลย อู้ไปจุ่มเลยไอ้ไอ้เบิ้ง ไอ้เบิ้ง
โอ
ซ่อนซ่อน้จี
สองสีเนาะ
ซ่อนจีเกิดมาทีไม่อีกอีก
อ๋อ
สีงามงามไอ้
อ๋อ
ขอภาพหน่อยค่ะ เก็บภาพเรียบร้อย เก็บเขากระตาต่อเลยจ้ะพี่น้อง
อือ
สมเพิ่นเอาอยู่เนาะออก หลากหลายชนิดเนาะเห็ดเนาะ
อืม
สมความเอาจ้ะพี่น้อง พี่ได้จุ่มนึง
นี่คือมีบานแล้วเนาะ
นี่จ้ะ มันก็ยังใส่ได้อยู่นะ ท้องคนขาวจูนพูนอยู่นี่ จ้ะ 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 กำลังโผล่ นะขาเพิ่น
เห็นที่เหล่ๆด้วย โอ้
จะเอ๋
เหล่ๆม่วงๆ
จ้ะ
เดือดเบิ่งในพี่น้องมัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเฮ็ดหลังแหล่
ดอกไงแห้งจ้ะ
หลังม่วงพี่น้องเป็นไง
เอาคุณบ่อ่ะ
พี่ครับผม มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อครับผมพุ่น
ไปดอกไงเลยจ้ะ
นั่นแม่กิ๊กอีกทีครับผม
นั่นนี่
โอ้
ระวังเหยียบได้อ่ะระวังเหยียบด้ สีคู่นี้แห้งสวย
พุ่นนะครับผม
อุ้ยผีกับแม่นี่นะ
โอ้ย นั่นก็แม่นเอาไม่กิ๊กเอานี่แต่ดอกใหญ่ๆนี่ก่อนเลย
เฮ้ย เอาหัวโจกเลยเนาะป๊าดบังขาพี่น้องขา ปุ้ย เอาโผดแถความงาม
คักหลายคักหลาย
คัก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 
นี่สิไปดอกใหญ่เลยครับผม
พ่อก็ได้เก็บนี่แล้วเนาะเฮ็ดรังแหล่ดอกใหญ่ไปเนาะ
โอ้
ป๊าด
โห
โอ้ย
ผมเฮ็ดองค์นก
โอ้ย โพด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  โพดสาวแหล่โพดสาวแหล่อะไรนี่บ่ อันหอยเพิ่นกำลังมาเฝ้านี่ลูกน้อยเพิ่นกำลัง ขนาดขนาดลูกน้อยเพิ่นนี่นี่
นี่ขาเหงาใหญ่
นี่นี่
อืม
อืด ยังสวย อืม
นี่แต่ดอกใหญ่ถึงจริงว่าสิ
ไงฮะ
นี่ไงเรื่องดอกแข็งด้วยครับ
นี่
ดูนะ
เฮ้ยงามแฮะ สาวแหล่อลังการสาวแหล่ แหล่บุงเนาะไอ้เนาะแหล่แหล่ปลาย่างเลยจ้ะพี่น้อง
เพราะมันแหล่แบบอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
ว่ามันแหล่ห่มกอ อันนี้แหล่ห่มย่างห่มบ่าห่มย่างจ้ะ
อีกถอยไปเลย
ใช่ปะ
โอ้
อุ้ย
ยขา
เพิ่นสิคู่เพิ่นสิตกอีกได้ฝนนะแม่
แม่เนาะเบิ่งเบิ่ง
โอ้กอดอ่อนตอนเลย
โอ้ย
โอ้ย ว่ามันเฮ็ดกอเอาโลดได้
หลังแหล่ครับ
แต่เป็นสาวแหล่จ้ะพี่อีกดอกนี้ให้เธอเลิก เห็นบ่ เห็นบ่ เจินเถินอยู่
โอ้
นะ ขาบ่งาม ตัดออกขาไป เอาแต่ดอกจ้ะ
ผึ่งเหลืองก็มีครับผมมัน
ผึ่งเหลืองจ้า สองดอกงามๆจ้ะ ขนาดนี้
เอาครับผมในเวลาพักกลับบ้านไปเบิ่งผลงานกันครับผม ยอดได้ยอดหมาน พ่วมได้พ่วมหมาน <laughs> ครับวันนี้ ไปสองไม้ครับผม
ค่ะ พาไปอัปเดตหลังภูเนาะ
แม่นครับผม
ไปอัปเดตหลังภูจองผลงานหลังภูจองนะจ๊ะพี่น้อง เป็น เห็ดอัน ผึ่งหวานชมพูล้วนๆเลยเนาะ
แม่นครับผม
ผึ่งแดงคารามีดอกหนึ่งจ้ะ หวานชมพูเน้นๆเต็มกระตาเลยจ้ะเหลือเดี๋ยวมาใส่กระตานี่อีกเลยจ้ะผึ่งหวานชมพู แล้วก็เป็นเห็ดละโงกบานข้างล่างเนาะ
แม่นครับผม
ผึ่งหวาน ละโงกบานผึ่งหวานชมพูแล้วก็มาได้เห็ดบดดิน ปกทึ่งค่ะพี่น้องแต่ เต็มกระตาเลยจ้ะมาแต่หลังภูจองสิมีสองกระตานี่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ส่วนอันนี้เขามาหาอยู่ปลาลาง ปลาย่างหน้าหน่อยเนาะ
แม่นครับปลาอย่างนาครับผม
อันนี้ปลาย่างหน้าของบ้านน้องเมกเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มออกเลยเด้อจ้ะพวกเห็ดดินเห็ดนาแลเห็ดแดงแดงปลาย่างเนาะ
แม่นครับผม
มามาเห็ดเพิงเขาใหญ่น้ำจ้ะพี่น้อง หลายดอกอยู่จ้ะ พอเป็นหมูเป็นจุ่มอยู่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ก็เห็ดเพิงเหลืองมีสองดอกจ้ะพี่น้อง ถือว่าผลงานมันนี่มันสุดยอดเอามาสามกระตาก็ได้ใส่ทั้งสามกระตาเลยจ้ะพี่น้อง
สมกับเอามาสามตาอยู่ครับ
จ้ะ จ้าผลงานคลิปนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่ สี่เนาะค่ะ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะ ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำในเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะยุ่งหลายแห่ง